เป็นไง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พ่อของวันที่ นะครับ 10 11นะครับมาพอวี่มาพี่ไหมมาเข้าขออนุญาตนะครับเรียนเชิญเรียนเชิญ ครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยมาลัยเป็นล้านนะครับมาลัยเป็นล้านเลยวันนี้
ข้างบนลงมาข้างบนลงมาเก็บโทรศัพท์ก่อนเก็บโทรศัพท์ก่อนลงมาก่อน
เมื่อนี้ไอ้ยังครับถือว่าภาคภูมิใจเนาะพ่อพี่เนาะเมื่อนี้เนาะเป็นภาพที่สวยงาม ถ้ารู้ว่าพอมาเบิดวงนี่ มันจะเป็น ขันพ่อประกาศที่แรกว่ามาเบิดวงสินี่โอ้ยเฮาแบบโปรโมทแบบเต็มวงสิพี่น้องให้ดีคักก็นี่นี่ อันนี้คิดว่าพ่อสิมา3-4 คน นะครับก็เลยโปรโมทประมาณว่า นะครับ ก็จอมือก็เลยอ่ะครับเดี๋ยวมีโอกาสคุยเดี๋ยวเขาวางแผนกันยังอีกไหม
อันนี้ปิดอะไรแล้ว
นะครับ
ข้างหลังมานั่งข้างหน้าได้นะคะ
แล้วก็ มืออำล่า ที่ไม่ไทยสาวน้อยแพ้เฮาก็ถือว่าสิไปเป็นเจ้าภาพแล้วก็ไปเป็นส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยล่ะ นะครับถือว่าไปเฮ็ดให้อ้าย นะครับ
ลงมาข้างล่างอีกได้ค่ะฝั่งนี้
ผู้จัดเนี่ยอยู่ข้างหน้าผู้จัดเนี่ย
โอเคแถวสองลงมาชั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวทีมสาวน้อยแพงเราเสร็จเดี๋ยวเราประชุมกันต่อน้องครูเนาะ
อ่ะข้างบนมาสับบากตรงนี้ก็ได้ค่ะยืนกันไม่เห็นไม่เห็นลงมาเลยพี่เอลงมา
พลอยมณีครับ
ข้างล่างนี้ก็ได้อีกหนึ่งคน
พลอยมณีข้างหน้าข้างล่างเหลือ
ฝั่งนี้ได้อีกหนึ่งคนค่ะข้างล่างได้อีกหนึ่งคน
ฝั่งนี้ก็เหลืออีกได้
อ่ะโทรศัพท์ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวโทรศัพท์เสร็จแล้วก็เคลียร์โทรศัพท์ออกนะคะ
ผู้หญิงข้างหลังเอ แม่จีมานี่ไปมานี่ฝั่งนี้มานี่มานี่ ผู้หญิงสามคนเลยค่ะ
เอาผู้ชายฝั่งนี้ชี้นิดนึง
บนเวทีนี้นะครับมาลัยรวมกันเป็นล้านนะครับ
ฝั่งพี่วีชี้นิดนึงค่ะฝั่งพี่วีชี้นิดนึง
กล่องนี้มีแต่กล่องมาหนึ่งมีแต่กล่องหน่อย
แม่เดี๋ยวเข้ามาได้อยู่
ไม่กล้องใหญ่ก่อนจ้ะ
เอากล่องนี้
เดี๋ยวให้กล้อง
พี่รักกับพี่ต้น
ให้กล้องเล็กถ่ายก่อนค่ะ
ชิดกันนิดนึงชิดกันนิดนึงสอดกันนิดนึงให้แม่เข้าด้วย โอเคอ่ะทุกคนยิ้มค่ะ
โอเคต่อไปกล้อง
อันนี้เป็นกล้องโทรศัพท์นะคะกล้องโทรศัพท์นะคะยิ้มก่อนค่ะยิ้มก่อน
โทรศัพท์ถ่ายได้เลยค่ะ
เพราะเราจะเคลียร์โทรศัพท์ออกนะคะเพราะมันต้องใช้ พื้นที่นะคะ
ต่อไปกล้องใหญ่จ้า
มาจ้า
เดี๋ยวขอ อีก แล้วก็สามนุแล้วก็
แทรกเข้ามาได้เนาะ
แทรกเข้ามาเลยอยู่ข้างหลังนุเขาแทรกเข้ามาเลยแล้วก็ แทรกมาฝั่งมาร์กเลย
ใช่อ่ะซ้อนหลังพี่มาร์คได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่นุมาแทรกนี่เลย
หลังพี่มาร์คได้เลย ขยับขยับอีกนิด
ขยับอีก
ฝั่งนี้ขยับเอากันนะคะ
จ้ะ แทรกเข้ามาเลยใช่มันจะได้สวย
ข้างๆหันข้างๆเข้าค่ะ มันเห็นหมดนะทุกคนยิ้มค่ะหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งรูปค่ะหนึ่งสอง ได้นะคะ อีกหนึ่งรูปค่ะ อันนี้เฮฮาค่ะเฮฮาหนึ่งรูปหนึ่งสองเฮ
ขอเฮขอเฮ ขอเฮ อีกรูปนะคะ
อีกหนึ่งรูปนะคะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เรียบร้อยค่ะขอบพระคุณค่ะ
สุดยอดมาก ยิ่งใหญ่มากครับวันนี้ เป็นไลฟ์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นไลฟ์ที่ร้านแตกอีกไลฟ์นะครับ ถือว่าขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ ศิลปินสาวน้อยเรานะครับ เดี๋ยวครูฝึกจะมีอะไรพูดนะครับ เดี๋ยวไม่ว่าต้องปิดนะไม่ว่าต้องปิด
ใช่ค่ะ เต้ยลาเสร็จแล้ว สองนางเอกเขาเปื่อยไปนี่
ยังไม่เปื่อยค่ะ โอเคอยู่
ยือหรือยังคะ
ยังไม่ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่ไปว่า
ได้อยู่ของผู้หญิงที่ไม่ใช่ได้อยู่ของกระเทยใช่
เออ
ฮะ ยังเกาะ เกาะหอไซกันแล้ว
มันได้อยู่
ใครได้พี่เหรอได้อยู่
ได้อยู่ของผู้หญิง
ได้อยู่ที่แปลว่า
ได้อยู่ของผู้หญิงอืม
ก็ได้แหละ ก็ได้แหละ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ใครจะขับรถให้เนี่ย ไม่ไหวเลย
เอาคือมีคนขับมานำบ่แม่นบ่
บ้าบอกให้มาขับมานำบ้าดิอู้ครับ
แม่น เสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้วเสร็จสิ้นภารกิจเราแล้วนะครับวันนี้นะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับผมขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม คุณเจเล่เฮ้ยคุณไก่ เดี๋ยวดูทางให้แฟนไป มาเชิญครับ ไปครับเมื่อยอ้าย ยืนโดนโพด
เสร็จแล้วบ่
บ่ไหวแล้วครับ ไปเปลี่ยนชุดก่อนครับพี่น้อง
เบิ่งหอบเอาเงินพี่น้องเอ้ย
อ้าย
หอบเอาเงิน
กูช่าง
ขอบคุณค่ะ จบแล้วนะครับคุณระวีการ
วันนี้นะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณที่ตามมาให้กำลังใจนะคะน่ารัก
ศิลปินสาวน้อยประชุมกันก่อนนะจ๊ะ
พี่แยมเนี่ยวินาทีสุดท้าย
ศิลปินสาวน้อยขึ้นเรียนเลยเด้อ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
จบเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
ครับจบสิ้นแล้วครับตอนนี้ โอ้โห บรรยากาศหน้าเวทีนะครับเต้ยล่ามาไล่เป็นล้าน มาไล่เป็นล้านเลยครับมื้อนี้หลายแห้งหลายคักหลายอุ้ย ตานาย นายมาไล่นายช่อดอกไม้โอ้โหมีแต่เงิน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 เป็นล้าน จบด้วยดีครับ ทีมงานศิลปินไทยก็จะกลับครับกลับบ้านจะเอาไว้โอกาสหน้านะครับทีมสาวน้อยเพชรแพงจะไปเยี่ยมเยียนศิลปินไทยเลี้ยวมาศิลปินไทยอาจจะมาอีกรอบนะครับมองนี่ทางบอสโจเพิ่นว่าพ่อคุณจะมาอีกรอบ แล้วประกาศว่ามาเต็มวงเต็มรูปแบบ มันจะได้ ใหญ่กว่านี้บอสโจว่าเอาไว้ต้องรอว่าโอกาสหน้านะครับขันมันห้ามบ่ได้ออกลำเนาะมันต้องได้มาอยู่ดี ครับฮะขอบคุณนะครับ กลับบ้าน นอนหลับฝันดีนะพี่น้องเด้อครับ
สาวน้อยถึง แสดงแล้วแล้ว
ส่งไปใช้บัดนี้
ไปหาไหม เออสิแอดไปดอก
แอไปใส่
แอดไปหาพ่อตัว
ว่า
พอมันคนละเฟซไหม
ไม่พอมีเฟซเดียว
ไม่หนูเนี่ยหนูคนละเฟซเอาล่ะสิมาเถียงให้กระเจ้าเบิ่ง 200ได้หรอ มาเถียงให้เพิ่นเบิ่ง
ขอบคุณพี่น้องทางศิลปินผู้ไทยครับ
ส่ง จ้ะ
อันนี้บนโทรศัพท์หนู อันนี้ของศิลปินภูไทย
เออส่งเข้าไปแล้วบัดนี้ ลูกเพราะว่าพ่อต้องส่งเข้าไปเด้เมื่อพ่อบ่ได้ถ่าย อ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้อง ทางช่องของ
ศิลปินผู้ไทย
ศิลปินผู้ไทยมื้อนี้ รู้สึกว่าประทับอกประทับใจ รู้สึกว่าดีอกดีใจ ศิลปินผู้ไทยมาเยี่ยมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่ยายจื้น ก็ อยู่ใน จุดหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยินดีต้อนรับทุกท่าน อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าข้ามโฆษณาอย่าจื้นขอบอกพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมช่องแม่ยายจื้นนำนี่นะช่องยายจื้นระเบิด Official โอ้ออกแขวว่องพี่น้อง <laughs> ดีใจดีใจพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวจังไดสิมีโอกาสได้มา พบปะสังสรรค์ พบปะอยู่ในช่องอีกบ่ฮู้ว่ามื้อใดเฮาจะเฝ้าบอกว่ามื้อนี้มื้ออื่นบอกบ่ได้อาจจะมีพี่น้องถ้าคนติดตามชมจ้า ขอบคุณค่ะ
เดินเตอร์ขึ้นไปเลยค่ะมาเร็ว
มาพี่น้อง
แดนเซอร์ขึ้นไปเลย
เวลาเรียบร้อย
ไปค่ะไปนั่งเลยแดนเซอร์ค่ะดึกแล้ว
ปกติต้องขึ้น
ว่าเขามีได้บอก500
พ่อฝาก เพจ ฝากช่อง YouTube ศิลปินภูไท
ฮะ
ช่อง YouTube ศิลปินภูไท
เออช่องยายแหลมบ่
อืม
พี่น้องฝากช่องยายแหลมลำเพลิน Official นี่เด้อให้ความเมตตาสงสารให้ ผู้เฒ่า ตลกเฒ่าๆเก่าๆ ผุๆพังๆให้ความเมตตาสงสารเนี่ยฝากไว้นำช่องเพิ่นศิลปินภูไท10 นิ้วขอกราบขอวอนพี่ขอวอนพี่วันน้อง ช่วยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ช่องยายแหลมลำเพลิน Official พี่น้อง เอาขอบบุญขอบคุณที่ให้การต้อนรับขับสู่สนับสนุน ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ตลอดขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
อืม